ภายหลังจากเจียงซีอิซูซุมีการเผยภาพ D-Max ใหม่เวอร์ชันจีน ซึ่งมีจุดเด่นที่การออกแบบภายในห้องโดยสาร ปรับกำลังเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร รวมถึงช่วงล่างด้านหลังยกเลิกการใช้แผ่นแหนบ ล่าสุดมีการเปิดตัวและราคาอย่างเป็นทางการ เริ่มต้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดร้อย หยวน หรือประมาณ แปดแสนสองหมื่นสามพัน บาท Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสาม เวอร์ชันจีน ถูกปรับงานออกแบบภายนอกเหมือนตลาดโลก เว้นแต่ล้อยังเป็นลายเดิมอยู่นะครับ แต่ไฮไลท์ที่แท้จริงของรุ่นนี้เป็นการพลิกดีไซน์ภายในห้องโดยสารใหม่ สู่ความหรูพรีเมียม จะเห็นได้จากคอนโซลหน้าติดตั้งหน้าจอสัมผัส สิบสองจุดสาม นิ้ว จอหน้าปัดดิจิตอลขนาดใหญ่ถึง สิบจุดสองห้า นิ้ว แต่พวงมาลัยยังเป็นทรงเดิมอยู่นะครับ หัวเกียร์อัตโนมัติไฟฟ้า ที่สำคัญคือได้เบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ พร้อม auto brake hold ความปลอดภัยขั้นสูง เอ ดี เอ เอส Level สอง จาก Bosch เซ็นเซอร์และเรดาร์ สิบเอ็ด ตัว กล้องรอบคันอีก ห้า ตัว ดิสเบรก สี่ ล้อ ทำงานร่วมกันใน Adaptive Cruise Control เตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ แจ้งเตือนการออกนอกเลน คุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยจอด และเตือนการชนด้านหลังเป็นต้น ขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบ รหัส อาร์ แซด สี่ อี ปรับกำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสิบ นิวตันเมตร เปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เป็นออโต้ แปด สปีดจาก แซด เอฟ อัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาประมาณ สิบ วินาที อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับช่วงล่างด้านหลังของรุ่นดังกล่าว จะเน้นความนุ่มนวลในการขับขี่มากขึ้น ด้วยการถอดแหนบเปลี่ยนเป็น multi-link coil spring โดยสเปคดังกล่าวนี้มักจะสงวนไว้ในตลาดเมืองจีนเท่านั้นนะครับ เพราะโฉมก่อนที่ได้ช่วงล่างด้านหลังแบบ coil spring ก็ไม่มีการจำหน่ายที่อื่นนอกจากเมืองจีน ส่วนราคาจำหน่ายของ D-Max สองพันยี่สิบสาม คิดเป็นเงินไทยเริ่มต้น แปดแสนสองหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาท ในจีนใช้ชื่อ V-Cross ทั้งหมดเลยนะครับ แต่แบ่งเป็นขับสอง หนึ่งรุ่น และขับสี่อีกสามรุ่น สำหรับตลาดเมืองไทยติดตามในช่วงเดือนตุลาคมนี้ เป็นเดือนที่ Isuzu มักเปิดตัวรถใหม่นั่นเองครับ